ใครยังไม่ถ่ายรูปตั้งแถวตรงนี้เลย นี่ นี่ พี่โก้เขาบอกนะถ้าไม่เข้าแถวพี่โก้เขากลับบ้านเอาตรงบ้านเอาเข้าแถวบ้านถ่ายบ้านบ้าน ไหนปูไปไหนวะ ของคนที่ยังไม่ถ่ายอยู่หน้า
ไหนดีเนาะ
ไม้มดพี่น้องกันเหรอ
เขียนให้หน่อยดิ
ครับไม่ไม่ไม่ เขียนให้เลย
ของเขาไปให้เขาได้
หมดเล่มเลยเหรอ
ไม่ใช่ ไม่ถ่ายลายเซ็นนะ
ปากกาใครเอ่ย
เดี๋ยวมาดราม่าตามหาปากกา ปากกาปากกาหายถูก
เอาใครเสร็จแล้วจะไปเข้าแถว
ฮะ
อะไรบ้างอ่ะ
ให้ใครเนี่ยให้ชื่อใครไม่เซ็นอย่างเดียวเลย คนละคนละกระจุก การเล่นบัลลังก์เมฆนี่
นี่รู้ซะด้วย
รู้อีก
รู้กับเขาด้วย
ดูออกเนี่ยดูออก ลองเหรอลองลอง
ปวดหลัง
อ่าแล้ว
เดี๋ยวเซ็นเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะถ่ายรูป
ไปเข้าแถวเลยนะเข้าแถว ถ่ายแล้ว
อะไร
ไปถ่ายเลย
ขอบคุณค่ะ
โอเคเลยครับคนต่อไปเลยครับ
ไม่มีเป็นตัวแทน กระเป๋าป้าอยู่ไหนวะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่าไป
พี่น้องกันไหมเนี่ย
พี่น้องกันไหมเนี่ย
เห็นผมเหมือนกัน
อ่าไป
ครับ ติ่งมาเลยอ่ะ
ติ่ง
กดหน่อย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 
โอ้พี่
ปิ่นป้า
ขอบคุณครับ
ป้าขา
เชิญเลยครับ
มาเลยครับ สาวป้ามาด้วยนะ
ป้าไม่ยิ้มเลยยิ้มเลย เอามา
อะไรคือเหรอ อะไรทำอะไร ทำอะไรอะไรเออ
เขาใส่เสื้ออะไร
ดาวไปเลยไม่เป็นไร คิดดูเปล่า
เชิญครับ อ่าเชิญเลยครับ
ไปไปหนูอยู่ในแถวลูก
เออไม่ไปต่อแถวนู้นอยู่แล้ว
อ๋อ
ข้างในอ่ะ
เชิญเลยครับ
เหยียบขึ้นมาเหยียบขึ้นมา
ส่วนนี้ให้สามสิบนาทีจะไปต่อนะ
จ้าเร็ว
ลอง ลองชิมไหม
ๆเอ้าสามสิบนาที
เชิญเลยครับต่อเลยครับ
ต่อเลยต่อเลย เต้ยยิ้มยังเห็นฟันนะ นั้นเราจ้องฟันเต้ยอยู่ เนี่ยคนนี้เนี่ยคนนี้คนนี้จ้องฟัน
เขาบอกว่าเขาบอกว่าฟันหน้าจ้องใช่ไหม ลองสวนดูแล้วกัน
ฟันหน้าจ้อง จ้องกับฟันเฮ้ย
ฟัน ฟันหน้าจ้องไว้
สิบแปดบวกแล้วเนี่ย
นิกมา
เชิญเลยครับ
ถ่ายให้นิกหน่อยไปถ่ายให้นิก นิกจะกลับไปยอม
โน
ไม่จะได้ยอมนิก เอาใหม่ จะกอด
มีลูกกับแฟนคลับด้วยกัน
เชิญเลยครับ
แตกแล้วแตกแล้ว
เอาแถวแตกแล้วอยู่ในแถวเต้ยบอกแถวแตกแล้ว ถ่ายหมดแล้วนี่ถ่ายแล้ว ถ่ายแล้ว
เอาโทรศัพท์ด้วยนะ ไม่เอาให้ไปขายนะ
จอยถ่ายยัง อ่ะตูน
ขอบคุณครับ ท่านยังมา
ปิดจักแร้ด้วย
ปิดตะแลด้วยอ่ะ
กลิ่นมันจะออก
ไม่ถ่ายฮะลูกห่าง
เซฟหน้า
เชิญครับ
ไหนแถวอยู่ไหนเนี่ย นี่ค่ะนี่เหยียบมาเหยียบมาแถวเหยียบมาไม่ถ่ายมาดิ ไอ้ลูก บางแถวเขา แล้วถ่ายเดี๋ยวเราถ่ายดิมา มาเร็ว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  ไม่ใช่เดี๋ยวลูกไม่ต้องเกิด
อบโอบก็ได้
อบเต้ยด้วย อบผมมีแต่พุงนะ
โอบโอบพี่โก้อุ่นดีอบอุ่น
ได้ก่อนได้ กอดกันหน่อยกอดกันหน่อย
ไปไปหอมแก้มเลย ซิกแพค
อย่าให้เขาเต้นนะอย่าให้เขาเต้น
เอามาเร็วไป เร็วมาเร็วมาลูก
คนนี้ป่ะที่ที่เจอ
ใช่ใช่
สาม step
อ๋อ เราก็ สเต็ปเทพนี่เอง
เฮ้ยป้าปิดป้าปิดแถวคนสุดท้าย มาคุณจ้างไป
มาเลยครับเชิญครับ ใกล้แล้ว
ใกล้ละ
ป้าปิดท้าย
มอง
เอียงไปไหนผมต้องเอียงตาม
เชิญเลยครับ
แบบหมดนะ
นิดเดียว ยังไม่ถึงยังไม่ เอามาลูกก็มาอย่าเกี่ยงกัน นี่นี่เขินนะเนี่ย
เด็กน้อย พี่น้องกันปะ
เช้าไม่กล้าเข้ากลุ่มเขิน
เอาเหรอ รู้ทักพี่น้องกันอย่างเดียวเลย
จ้ะ เหมือนเนาะไม่ใส่แว่นเหมือนกันเลย พี่น้องก็ได้
ได้ครับ อะไรนี่หนุ่มทักมา มีแฟนแล้วเหรอ พี่พี่ไม่ได้เป็นโรคนะหนึ่ง ใส่แมส ขอบคุณครับ
เดี๋ยวคนอื่นเริ่มตั้งต้นก่อนใหม่นะ
มาแล้วแหละ
โยได้น้อง
ขอบคุณครับ
โยหรือโมก่อนเนี่ย
เชิญเลยครับ
ขึ้นรายการ
เอามา
ได้ครับ
เอามาเลยใครใคร มาเลยใครใคร
สุดแถวแตกแล้วก็สุดแถวแตก
เอาได้บอกแถวแตกแล้วแถวแตกแล้ว อยู่ไหมอ่ะแถวแถวแถว
หนึ่ง
เอามา
เชิญครับ
เอาเร็วใครใครลูก พี่แจงพี่แจง
โอ้ยหนึ่ง นะเอาแขนออกสิโอ้
เขาได้กันแล้วเราสองคนนี่ ทำไมไม่กอดไม่ได้
เนี่ยต้องกดกลับก่อนนะ จริงไม่กดให้เลยกดไม่เป็น
เฮ้ย สายเข้า กดทิ้งเลยกดทิ้งอะไรไม่ว่า ค่ะ
อ้าวใคร
ผมว่าต้องเริ่มใหม่รอบนึง
อะไรโดนอ่ะ
อะไรนะ
มีอะไรโดนอ่ะ อะไรอ่ะ
เชิญครับคนต่อไปเลย
อ้าวคนต่อไปเลย
อะไรมาโดนไม่รู้
หิวเลยเหรอ
จอยอะไรโดนเต้ยเต้ยบอกอะไรโดนอ่ะ
วิดีโอครับ ฮัลโหล วิดีโอฮัลโหล
ฮัลโหล how are you
อ๋อวิดีโอไปด้วยถ่ายไปด้วย
ฟันเขียว
มันทำวิดีโอไปด้วยถ่ายไปด้วยได้
มันจะหมดแถวแล้วเต้ยมันก็เลยไม่ต้องตั้งแล้ว อ้าวใครอ่ะ
นะครับ
ตอนนี้เห็นหลังไวๆวิ่งตามไม่ทัน
อ๋อ
วิ่งเร็วเหลือเกิน ขอบคุณมากครับ
ไม่กอดเหรอให้เขากอดเหรอ
ก่อนนะโชคดีครับเลยครับครับครับก่อนละก่อนละ
มาจูมาจูมาจู
ขอบคุณมากครับ
หมดยัง
หมดยังเอ่ย
หมดยังเนี่ยใครยังไม่ถ่ายเอา
เอาเร็วอีกสิบนาที
เร็วอีกสิบนาทีนะชักช้าอย่าป้าอดด้วย
เราก็ยังนะ
เอาเร็ว
เล่นปิ๊งโอเคครับไปถ่ายก่อนไหม
ถ่ายคลิปอยู่
ที่แทนบังหน้า
ไม่ได้วิตามินซีเกาหลีนะตูนมาไหม
ขอบคุณครับ
ไปแล้วเหรอ
อีกสิบนาทีนะเร็ว
สิบนาที
เอาจอยก่อนก็ได้
ถ่ายถ่ายหมู
ถ่ายอะไรมากต่อหรือเปล่า
ถ่าย
เพราะว่าการการพลาดเกิดคนอื่นถ่ายแล้วเขาเรื่องมาถ่ายแล้วไปจอย
จะได้รู้ว่ามาเยอะ
เอาตรงนั้นก็ได้
อย่าอย่ายิ้มเห็นฟัน
เนี่ยเนี่ย
อย่ายิ้มเห็นฟันคนเนี้ย อย่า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 พยายามอ้าฟัน
บอล อยู่เร็ว
จอย
ใครยังไม่ถ่ายถ่ายเลยนะครับเดี๋ยวถ่ายรูปหมู่
พี่จอยอ่ะ
หนึ่งสองอีกรูปหนึ่งหนึ่งสอง
กลัวกลัวฟัน
ยิ้มไม่เห็นฟันเลย
ก็กลัวฟันไง
เล่นฟิกใช่ไหมหนูไม่ค่อยถนัดลองดู
อ๋อจัดเลยอ่ะอย่าถ่ายเองจัดเลย
อุ้ยไม่ได้ มันมีได้อยู่ได้อยู่อืมไม่เป็นไร
อ๋ออยู่ฝั่งนี้
ลองดูลองดูโอเคจ้า
โยอีกสิบนาที
โก้บอกเหลือห้านาทีแล้ว เร็ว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 อย่า
เร็ว
อย่าช้า
โอเค
เอามาเลยมามามา
อ่าใครคนที่ถ่าย
ไหน สวยเดียวได้ปะ
เอาไปเกตลูกไปเกต ระวังจะดื้อออก
เออ ตอนนี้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 หนึ่งสอง รูปหนึ่งรูปหนึ่ง เออ โอเค
กระดือออกอีกแล้วอ่ะเกต
หมดแล้วนะ
อ๋อได้ครับ
เชอรี่ยังไม่เข้าเลย
ดูรูปดู กิจกรรมอะไรอย่างเงี้ย
ผู้หญิงคุยกันจบผ่านเลย
วันนั้นน่ะประสบเนี่ยเป็นแฟนอะขอแบบอบอุ่น
กล้องพี่ใช่ไหมกล้องก่อน
อ๋อเหรอ
นี่หนูเยอะไปแล้วนะ
ทำ
ป้าโจ
จุกก็ไม่เรียวแล้วต่อไป
นี่มา
อืม
เดี๋ยวป้ากลัวไม่ได้
รับไปเลย ขอขอขอ
หมดยังไม่ไม่จะใครยังนี่น้องนี่น้องน้องมีคนเขาบอกรูปเขาไม่ชัด เอาหลิงก่อนหลิงหลิง อะไรวะ
ไหนดูซิ ไม่รู้ว่าว่าคนอื่น อ๋อวันนี้ใช่ไหมที่เข้ากลุ่มมามาแล้ว อ่ะฉันยอม
อ่ะ ไข่ซ่อมภาพสวยไข่ซ่อม
อ่ะรูปนี้นะเดี๋ยวถ่ายรูปหมู่กันนะครับผม อ๋อ อ๋อเราไปมามาก่อน
คนนี้ถ่ายไปแล้วอ่ะ
มามา
กอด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  ไปไป
กุ้งมา
นี่เอาไป บอกบอกให้ เยอะไปหมดเลย เยอะไปหมด
ลองบอกก็ไม่ใช่
ไหนไหนเดี๋ยวเดี๋ยวภาพออกมาไม่สวย
กล้องนี้หนูขอ
จุกเป็นอะไรอ่ะ
เคยทำอะไรป้าจุก ป้าจุกขอดูซิกแพคใหม่วันนั้นช่องสามดูไม่ทันนะ
เอาพี่กุ้ง
ถ่ายให้
มือระวังจะโดน
อันนี้ก่อนนะคะ หนึ่งสอง
ตรงนี้นะครับผมที่กุ้งนะหนึ่งสอง วิ มันคืออะไรอ่ะ
เมมเต็มหมอ
เมมเต็มพี่พึ่ง
เออเอาเอาเอากล้องตัวเองก็ได้
เดี๋ยวนะของพี่พึ่งเมมเต็ม
ทุกคนทำท่าหล่อเฟี้ยวไหม
ลืมลงห้อง เดี๋ยวนะครับขอกล้อง
ทุกคนทำท่าหล่อเฟี้ยวดีกว่า
ขอกล้องขอกล้องหน่อย อ่าอันนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ หนึ่งสอง ไม่เห็นหนึ่งคนครับโอเคหนึ่งสอง อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ไม่เห็นใครเลย
คน ที่มีคนหนึ่งอ่ะ โอเค อันนี้ของน้าแป้ง ไม่รู้ฝีมือไม่ค่อยดีอะ
แป้งผมถ่ายไปแล้ว
ของพี่พี่โคตรถ่าย กล้องเดียวกันฝีมือต่างกัน
ลิง
อันนี้นะครับอันนี้นะครับ
เข้าหมดเลยเข้าหมดเลย
เข้าเข้าเลย
อ๋อนี่ไงคะ